ใช่ครับ ไม่ใช่จำอย่างเดียวว่าอย่าโปรดอย่าทิ้งขยะท่องไปอย่างเดียวเลยว่า don't throw trash don't throw trash แต่ถ้าถามว่าอ้าวแล้วถ้าใช้เป็น aren't throw trash ล่ะ มันไม่ถูกไม่ถูกเพราะอะไร หรือว่า haven't throw trash ได้ไหม นะครับ ได้เลยครับผม โอเคครับ หน้า 112 ครับ เข้าในเนื้อเรื่องกันเลย นั่นก็คือ talk with your friends ให้คุยกับเพื่อนๆของคุณนะครับ คุยอย่างไรครับ ข้อ A คำสั่งยาวนิดนึงนะครับนะ ให้ดูคำแปลด้วยนั่นก็คือ work in pairs ให้ทำงานกันเป็นกลุ่มนะครับ จับคู่กันไม่ใช่จับคู่นะครับ ชวนกันสักสองสามคนนะครับ ในกลุ่มหนึ่งหนึ่ง discuss discuss แปลว่าถกปัญหา แปลว่าปรึกษาหารือ แปลว่าคุยกันเพื่อหาข้อยุตินะครับ discuss the proverb นะครับ หน้าเมื่อกี้นะครับที่เรียนผ่านมา proverb แปลว่าสุภาษิตนะครับ สุภาษิตคำพังเพยต่างๆนะครับ proverb in activity ในกิจกรรมที่ 2 ให้ find out ให้หา other proverb ก็คือสุภาษิตอื่นๆ and present นะครับ ให้อ่านว่า present นะครับ ถ้าอ่านว่า present แปลว่าปัจจุบัน แต่ถ้าอ่านว่า present แปลว่านำเสนอ หรือถ้าอ่านว่า present อีกครั้งหนึ่งแปลว่าของขวัญก็ได้นะครับ ศัพท์นี้แปลได้หลายอย่าง ให้นำเสนอ them them ในที่นี้ก็คือสุภาษิตทั้งหลายข้อที่นำมานั่นแหละ to your friend ต่อเพื่อนๆของคุณในห้อง then และแล้วและแล้วให้ write them ให้เขียนสุภาษิตเหล่านั้น down in your notebook write down นะครับ write them down จุดจุดจุดนะครับ ให้เขียนมันลงไปนะครับ write down เป็น phrasal verb เขียนลงไปในสมุดนะครับ นี่คือคำแปลยาวเลยนะครับ คุณครูก็เลยนึกขึ้นได้นะครับ ว่าตอนที่คุณครูสอนใน YouTube ใหม่ ๆ นั้นนะครับ ก่อนที่จะจบการสอนแต่ละวันนั้นคุณครูจะนำสุภาษิตมาฝากนักเรียน เพราะฉะนั้นเลยได้ทีเลยนะครับ วันนี้เลยไปก๊อปช่อง YouTube มานะครับ ว่าที่คุณครูเคยสอนไว้สุภาษิตนั้นว่าอะไรบ้าง ลองมาฟังกันดูนะครับ สัญญาณช้านิดหนึ่งนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับผม นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ krunan วันนี้ก่อนที่จะจบนะครับนำ motto proverb poetry ธรรมะมาฝากเช่นเคยนะครับ คือคำว่า people who live in glass houses นะครับ shouldn't throw stone แปลว่าคนที่อาศัยอยู่ในบ้านกระจกนะครับ ไม่ควรโยนก้อนหิน คล้ายกับสำนวนสุภาษิตไทยที่ว่าว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองนะครับ ถ้าดูในรายละเอียดนะครับ ก็คือ people เป็นพหูพจน์นะครับ who เป็น relative pronoun นะครับ live ก็ต้องเป็นช่องหนึ่งนะครับ เพราะว่า people เป็นพหูพจน์กริยาไม่สามารถเติม s ได้ In glass houses นะครับ บ้านที่เป็นกระจกนะครับ ก็ shouldn't throw stone ไม่ควรขว้างหิน ขว้างหินในที่นี้ก็คือเจ้าของบ้านนะครับ เจ้าของบ้านเนี่ยอย่าเอาหินมาขว้างเล่นนะครับ ไม่ใช่เอาหินมาขว้างบ้านตัวเองนะความหมาย ในเมื่อเจ้าของไม่ได้เอาหินมาขว้างเล่นเนี่ยก็จะทำให้ ตรงกับภาษิตว่าว่าแต่เขาอิโนเป็นเองนะครับ เพราะถ้า เอาก้อนหินมาขว้างเล่นนี่คือไปห้ามคนอื่นว่าอย่าขว้างแต่ว่าตัวเองมาขว้างซะก่อนเนี่ยก็ถือว่า
อ้าวนะครับนะ มาเข้าในเนื้อเรื่องของเรากันเลยนะครับ นั่นคือคลิปที่คุณครูอภินันท์ได้ บันทึกไว้นะครับ ในช่อง krunan Channel นี่แหละนะ ลูกๆเข้าไปดูได้นะครับ สุภาษิตเป็น เกือบ100สุภาษิตนะครับนะที่คุณครูสอนเอาไว้ นั่นก็คือ people who live in glass house shouldn't throw stone นะครับ เมื่อกี้อธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับนะคือบ้านที่สร้างด้วย glass house นะครับ คือบ้านที่เป็นกระจกนะครับ ในเมื่อเราสร้างบ้านตัวเองด้วยกระจกแล้วเราไปเอาก้อนหินมาเที่ยวปาเล่นนะครับนะ มันก็เลยไปตรงกับสำนวนว่าว่าแต่เขาอีโหนเป็นเอง เพราะฉะนั้นนักเรียนก็คิดเอาเองนะครับนะตีความหมายเอาเอง เอาเป็นว่าคุณครูจะแปลเฉพาะภาษาอังกฤษให้นะครับนะ อธิบายให้เล็กน้อย มาฟังอีกสักหนึ่งสุภาษิตนะครับ เพราะเขาบอกว่าให้เอาสุภาษิตมาหลาย ๆ ข้อ มาฟังข้อนี้กันอีกนะครับ
Proverb poetry ธรรมะ นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือคติธรรมนะครับ สุภาษิตคำพังเพย กวีนิพนธ์นะครับ กวี อะไรเดีย poetry บทกวีอะไรต่างๆนะครับ ธรรมะก็คือธรรมะนะครับ วันนี้นำคำว่า he who hunt two hares lives one and loses the other นะครับ บางทีก็อ่านผิดบ้างนะ ลิ้นพันกัน เอาอ่านใหม่นะครับ <laughs> He who hunts two hares lives one and loses the other นะครับ แปลตรงๆนะครับ แปลว่า he คือเขาผู้ชาย who แปลผู้ซึ่งนะครับ เป็น relative pronoun hunts เติม s เพราะประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 นะครับ แปลว่าฆ่านะครับ Two hares hare ในที่นี้นะครับ เราจะทราบคำว่า rabbit นะครับ rabbit แปลว่ากระต่าย แต่ในนี้ใช้ศัพท์ว่า hare ก็แปลว่ากระต่ายเหมือนกันนะครับ เขาคนนั้นผู้ซึ่งฆ่ากระต่ายสองตัวนะครับ leaves แปลว่าปล่อยหรือว่าทิ้งนะครับละทิ้งเพิกเฉยไม่สนใจ กระต่ายตัวใดตัวหนึ่ง จะทำให้ต้องสูญเสียกระต่ายไปอีกตัวหนึ่งนะครับ loses แปลว่าหายไปเสียไปนะครับ the other ก็คืออีกตัวหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งนะครับ นี่คือคำแปล แต่ความหมาย
โอเคครับนะครูอภินันท์อธิบายให้ในคลิปแล้วนะครับ ว่าสุภาษิตนี้หลักไวยากรณ์เป็นมาอย่างไร นั่นก็คือ he who hunts two hare นะครับ leaves one and lose the other ก็คือผู้ล่ากระต่าย 2 ตัวนะครับละทิ้งตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็จะหายไป นั่นก็คืออย่าจับปลาสองมือ หรืออย่าเหยียบเรือสองแคม ไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมแล้วนะครับนะ มาดูในรายละเอียดตรงอื่นกันอีกนะครับ ว่ายังมีอีกหรือไม่หน้านี้ยังมีอีกนะครับ ก็คือส่วน B นะครับ ส่วน B เขาบอกว่าให้ board display board ก็คือกระดานนะครับ display แปลว่าแสดงให้เห็นนะครับนะก็คือแสดงบอร์ดก็คือจัดบอร์ดกิจกรรมนั่นเองนะครับ คำสั่งบอกว่านักเรียน work in group ให้จับกลุ่มกันนะครับทำกิจกรรมตัวนี้ ข้อที่ 2 ให้ talk together about places that have rule วงเล็บนะครับ library, park, classroom, etc. ตัวนี้อ่านว่า etc นะครับ แปลว่าเป็นต้นเป็นภาษาละตินนะครับ ให้พูดคุย ซึ่งกันและกันนะครับ together หรือว่าช่วยกันพูดนะครับ ช่วยกันคุย เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ that ตัวนี้แปลว่าซึ่งนะครับ that อยู่หน้าประโยคแปลว่านั่น that อยู่ในแปลว่าซึ่งนะครับ อยู่ในประโยค ซึ่ง have rule ซึ่งมีกฎระเบียบต่างๆ เช่น ถ้าอยู่ในห้องสมุดมีกฎว่าอย่างไรบ้าง อยู่สวนสาธารณะ อยู่ในห้องเรียน มีกฎระเบียบอย่างไรบ้าง ข้อที่ 3 write rules เขียนกฎเหล่านั้นเติม s นะครับ กฎหลาย ๆ ข้อนั้น for those places สำหรับสถานที่เหล่านั้นก็คือสถานที่ 3 อย่างที่บอกมาข้างต้นนะครับ those นะครับเป็นพหูพจน์นะครับกริยาต้องเติม s เสมอ เอ้ยไม่ใช่กริยาคำนามนั้นๆ ต้องเติม s นะครับ ข้อที่ 4 make a poster and display it in the class ให้ทำโปสเตอร์นะครับ แล้วก็ให้นำไปแสดง display it ก็คือนำ แผ่นโปสเตอร์เหล่านั้นแหละครับ it เนี่ยหมายถึงแผ่นโปสเตอร์นะครับ ให้ไปแสดงในห้องเรียน นี่คือคำแปลนะลูกนะ เพราะฉะนั้นตัวอย่างนะครับ example ก็คือสถานที่ places สถานที่เป็น in the library ในห้องสมุด ในห้องสมุดจะเขียนคำว่าอะไรบ้างครับ หนังสือก็เขียนกฎมาให้ว่า you must keep quiet คุณครูก็เลยแปลให้ว่าคุณต้องรักษาความสงบนะครับ you แปลว่าคุณ must แปลว่าต้อง keep แปลว่าเก็บรักษา quiet แปลว่าความสงบ แต่ถ้าอธิบายให้ลึกซึ้งตามหลักไวยากรณ์นะครับนะ keep ตัวนี้นะครับไม่ได้เป็นกริยาแท้
Keep ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น helping verb นะครับ คล้ายๆกับ verb to be มาช่วยคำ adjective นะครับ ซึ่งแสดงอาการ keep ตัวนี้ไม่ต้องแปลก็ได้นะครับ แปลว่าคุณต้องสงบ นะครับ นะ แต่ว่าแปลให้สุภาพให้ฟังเข้าใจง่ายก็แปลว่าคุณต้องรักษาความสงบ นะครับ อธิบายเพิ่มเติมไปอย่างนี้ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ฟังเอาไว้นะครับ ผมจะได้เป็นความรู้ ข้อที่ 2 ใน classroom ในห้องเรียนนะครับ มีกฎไว้อย่างนี้เราจะพูดประโยคว่าอย่างไรบ้าง ซึ่งเป็นประโยคคำสั่งนะครับนะ ก็เลยพูดว่า keep your rooms clean keep your room clean นะครับ กฎที่เขียนไว้อย่างนี้ในห้องเรียน ก็เลยแปลว่าจงรักษาห้องเรียนของคุณให้สะอาด นะครับ คล้ายๆกับข้อ 1 นะครับ keep จุดจุดจุดนะครับ จุดจุดจุดในที่นี้คือใส่คำนามลงไปแล้วตามด้วยคำกริยานะครับ แปลว่าทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เป็นไปตามคำกริยานั้นๆ ก็คือทำห้องของคุณให้สะอาด ก็คือจงรักษาห้องเรียนให้สะอาด ส่วนในสวนสาธารณะนั้นนะครับ น่าจะมีประโยคอย่างน้อยนะครับหนึ่งประโยคก็คือ don't throw trash นะครับ don't throw trash นะครับ rule แปลว่ากฎแปลเป็นไทยว่าโปรดอย่าทิ้งขยะ don't นะครับเป็นคำสั่งนะครับทำไมต้องใช้ don't ทำไมไม่ใช้ aren't นี่คุณครูถามเพิ่มเติมหลักไวยากรณ์อีกนะครับทำไมไม่ใช้ว่า aren't throw นะมีท่านผู้ชมชมสดๆอยู่บ้างหรือเปล่าครับ ลองตอบ ผมมาดูสิครับว่าทำไมไม่ใช้ aren't throw trash ทำไมต้องใช้ว่า don't throw trash ทิ้งท้ายก่อนที่จะจบการสตรีมสดวันนี้ มีท่านผู้ชมชมสดอยู่หรือเปล่าครับ ตอนนี้มีหนึ่งท่าน นี่แหละภาษาอังกฤษเรียนกับครูพี่นันเรียนอย่างนี้นะครับผมนะ เพราะผมชอบเรียนแบบนี้ ไม่ใช่แปลเฉยๆ แล้วก็รู้คำศัพท์เหล่านั้นว่าแปลว่าอย่างนั้นอย่างนี้ แต่รู้ให้ลึกไปเลยนะครับ คุณใช้ don't throw trash แปลว่าห้ามทิ้งขยะ แล้วทำไมไม่ใช้ aren't ใช้ aren't ได้ไหม aren't throw trash นะครับทำอย่างนี้ได้ใช้อย่างนี้ได้ แล้วใช้อย่างนี้ได้หรือเปล่า มันคือเราต้องคิด ให้มันออกนอกกรอบไปบ้างนะครับ ไม่ใช่จำอย่างเดียวว่าอย่าโปรดอย่าทิ้งขยะท่องไปอย่างเดียวเลยว่า don't throw trash don't throw trash แต่ถ้าถามว่าอ้าวแล้วถ้าใช้เป็น aren't throw trash ล่ะ มันไม่ถูกไม่ถูกเพราะอะไร หรือว่า haven't throw trash ได้ไหม นะครับ aren't throw trash throw trash ไม่ได้เพราะว่านะครับ throw เป็นคำกริยา หลักไวยากรณ์บอกว่าคำกริยาใช้คู่กับ verb to do นะครับนะในกรณีที่เป็นประโยคปฏิเสธ เป็นประโยคที่ตามหลัง WH question หรือเป็นประโยคคำถาม จำกฎไวยากรณ์เหล่านี้ได้ก็ตอบถูกทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ verb to be ไม่ได้นะครับ เป็น aren't true stress ไม่ได้ผิดทันที นี่นะครับ รู้ลึกรู้จริงนะครับ รู้เท่าที่คุณครูรู้นะครับ ไม่ใช่ว่าคุณครูพี่นันจะเก่งอะไรมากมายนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เสียงแหบเสียงแห้งนะครับไลฟ์สดมา ประมาณ 10 หน้านะครับ ก็ขอ ขอบคุณนะครับ ไหนๆนานๆมาไลฟ์สดในช่อง Facebook ส่วนตัวสักครั้งหนึ่งกดผิดนะครับนะไม่ได้ตั้งใจนะครับ เพราะไม่ค่อยอยากจะมาในมันก็เข้าตัวเราทั้งนั้นเลยนะครับนะ มันก็มองไม่เห็นจริงๆนะครับ แปลกเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ นี่คุยกันนะครับนะ อย่าได้ถือสาอะไรมากมายนะครับนะ ผมคุยกันหลังจากการสตรีมสดหรือว่าหลังจากการไลฟ์สดมานะครับนะ ก็นานๆมาเจอกันสักทีหนึ่งนะครับ ใน Facebook ส่วนตัว ก็ขอ พูดนะครับนะ หรือว่าขอทักทาย พูดคุยกับ ท่านผู้ปกครองหรือว่าเพื่อนๆของกระผมเองนะครับ ที่เป็นเพื่อนกันใน Facebook นี้นะครับ ใน Facebook อภินันท์นำสีใหม่เนี่ย เพื่อนๆหลายคนนะครับ เป็นครูบาอาจารย์เป็น ท่านที่เคารพของกับผมนะครับนะพอมาเจอกันในโลกโซเชียลสมัยนี้มันสื่อมันเข้าถึงกันได้ง่ายนะครับนะจากคนที่ไม่เคยเจอกัน 20-30 ปีนะครับ ก็มาเจอกันหมดเลย เนื่องจากโลกโซเชียลนี่แหละ ดีมากๆเลยนะครับ มีหลายคนนะครับ ตอนนี้ที่เจอกันใน Facebook แต่ในชีวิตจริงไม่ได้เจอกันเลย นั่นก็คืออย่างน้อยวิสุทธ์รักร่วมนะครับนะ คนหนึ่งแหละ 30 กว่าปีแล้วนะครับ ไม่เคยเจอกันเลย เจอแต่ใน Facebook ทักทายกันเกือบทุกวัน นะครับ เอาเป็นว่ากระผมเนี่ยได้ลง เนื้อหาสาระของช่อง krunan Channel ใน Facebook ส่วนตัวบ่อยมากๆนะครับนะ นั่นก็คือต้องการที่จะให้เพื่อนๆของกระผมนะครับ ครูบาอาจารย์ที่เป็นเพื่อนใน Facebook ของผมเนี่ย ช่วยแนะนำบอกลูกๆหลานๆของท่านนะครับ ให้เข้ามาดูคลิปช่วยมาติดตามช่อง krunan Channel ปรากฏว่าตอนนี้ก็ได้ผลนะครับ ก็คือเพื่อนๆผมช่วยมาเข้ามา ถึงแม้กับผมจะไม่ทราบก็ตามนะครับ ว่าท่านคนใดบ้างที่ช่วยเข้ามาก็คือให้ลูกๆหลานๆเข้าไปกดติดตามไปดู ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ได้โอ้อวดตัวเองว่าตัวเองเก่งอะไรนักหนานะครับนะ เพียงแต่เห็นลูกๆบางคนบอกว่าสอนดี เพราะฉะนั้นถ้า ลูกๆหลานๆของท่านเห็นว่ากระผมสอนดีนะครับ มีสาระพอที่จะแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามากดติดตามมากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นผมเองก็ต้องขอยกมือไหว้กราบขอบคุณนะครับนะเพื่อนๆในเฟซทุกคนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์เพื่อนสนิท
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.